ครับสวัสดีครับผมต้นพาแดกครับมื้อนี้ผมได้ กลับมาบ้านมาทำธุระครับ มาท่มกับมือ หน้าฝนนะครับ ดูครับ อากาศบ้านผมก็สิประมาณนี้นะครับ ช่วงหน้าฝน สวยงามมากครับเดี๋ยวผมจะพาไป ชม ทุ่งนานะครับ นี่ครับอากาศบ้านนาผมครับ ก็สิประมาณนี้นะครับมีสา นะครับมี ทุ่งนา อันนี้คือ หน้านี่ที่ดำไปแล้วนะครับ ไปแล้วครับที่โอ้สุดหูสุดตา ก็สิที่หน้าบ่หลายปานใดครับก็สิประมาณ10 กว่าไร่นะครับ ได้มาทำธุระที่บ้านนะครับ มาจากเมืองกรุงเทพก็สิ มาพ้อแบบนี้ก็โอ้ย พี่น้องฮอดบ่อยากกลับบ้านนะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นไร่ตะกร้านะครับ ไร่ตะกร้านี่ก็คือ เฮาได้กล้าแล้วเฮาก็ลกกล้านะครับลกกล้าเป็นมัดเป็นมัดแล้วก็เอาไปดำที่ผมถ่ายให้เบิ่งเมื่อกี้นะครับ ไปดำแล้วก็ รอให้มันโต รอเก็บเกี่ยวนะครับนี่คือไร่ตะกร้านะครับ การปลูกก็สิหนาๆแน่นะครับ บรรยากาศท้องไร่ท้องนานะครับ ที่ผู้ใดอยู่ทาง กรุงเทพ เมืองหลวง ได้มาพ้อบรรยากาศแบบนี้ก็สิฮอดบ่อยากสิกลับนะครับ ปกติคันมา บ้านยามใดก็สิมีแต่มาพ้อหน้าแล้งนะครับแต่ว่าสงกรานต์ก็หน้าร้อนปีใหม่ก็หน้าแล้งนะครับ มาช่วงนี้ก็สิพ้อบรรยากาศดีๆเป็นตาอยู่ ได้สูดอากาศออกซิเจนอย่างเต็มที่นะครับ นี่ก็สิเป็นหม่องคอกงัวนะครับ คอกงัวพ่อกับแม่ ต้นไผ่ มีสานี่ก็เลี้ยงปลานะครับ ก็คือเนี่ยฝนตกหนักอย่างหนักเลยครับ ก็คิดว่าข้าวปีนี้ก็สิน่าสิงามอยู่นะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมอีกนะครับ นี่ครับสวนนาผมก็สิบ่ไกลจากบ้านมาไหนครับ นะครับบ้านก็เป็นหลังนะครับ หลังนี้ครับย่างมาบ่ไกลครับ ก็ถึงนาเลย ฝั่งทางพุ่นก็สิเป็นบ้านนะครับ เป็นหมู่บ้านอยู่ประมาณ40กว่าหลังนี่นะครับเป็นบ้านบ่ใหญ่ครับชื่อบ้านโคกน้อยนะครับ บ้านโคกน้อยตำบลโคกใหญ่อำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ ใช้วิถี ชาวบ้านนะครับ นะครับ ก็สิประมาณนี้นะครับ บรรยากาศบ้านผมนะครับ ถ้าผู้ใดมาทำธุระหรือว่ามาอันนี้ช่วงนี้ก็สิได้บรรยากาศที่สดใสร่มรื่นนะครับ ฟ้าหลังฝนนะครับ จั่งใดก็ขอบคุณนะครับ ที่ติดตามนะครับ จั่งใดก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ ต้นพาแดกนะครับ EP นี้ก็จะเป็น EP ที่พาชมวิวนะครับ สวยๆนะครับในช่วงนี้ครับ ช่วงหน้าฝน ช่วงทำนานะครับ ผมก็ขอลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ